อยากจะเล่าอย่างนี้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรม ของผู้บริโภคในสังคมยุคใหม่เนี่ยเราก็สนใจ เรื่องของการสั่งสินค้าออนไลน์ กันเป็นจำนวนมากในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ แต่เหตุการณ์ที่มันมาพลิกผันกันเนี่ยเที่ยวนี้เกิดขึ้นเมื่อ เดือนเมษายนปีที่แล้ว พอโควิดระบาดรอบที่หนึ่งเนี่ย เราก็พบว่า มีการล็อกดาวน์ประเทศเป็นเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย ในช่วงเวลานั้นน่ะ ผู้บริโภคอยู่กับบ้าน จะออกไปซื้อ สินค้าวัตถุดิบมาทำอาหารเนี่ยก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับมันก็เสี่ยงกับโรคภัย ในช่วงนั้นเองเนี่ย ก็พบว่า พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ เอ๊ะทำยังไงเราจะเอาสินค้าประมงเนี่ย ไปขาย ให้ถึงมือผู้บริโภคได้รวดเร็ว นะครับก็มีการทางกระทรวงเกษตรเองก็มีการ อบรม อีคอมเมิร์ซ สำหรับผู้ประกอบการสำหรับเกษตรกรที่สนใจรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะว่า นี่เป็นเรื่องใหม่เจ้าที่เองก็ไม่มีความรู้ พอมีการอบรมมีความรู้เกิดขึ้น ก็ยังไม่มีสินค้าที่ขึ้นมาค้าขายเพราะว่าความมั่นใจ ของเกษตรกรผู้ที่ผลิตสินค้าเนี่ยยังไม่มี นะครับ ก็จะมีการพัฒนาไประยะหนึ่งกรมประมงก็เลยคิดว่าแพลตฟอร์ม ทางออนไลน์ที่เขามีขายอยู่ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ไลน์ แมน Grab อะไรพวกนี้เนี่ย มาเข้ามาสู่กระบวนการที่เราจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตในยุค New Normal เนี่ย แต่ว่า เนื่องจากเกษตรกรประมงเนี่ยที่จะผลิตสินค้าเนี่ยเขายังไม่มีความมั่นใจ เราก็เลยเปิดช่องทางอีกช่องทางหนึ่งซึ่งเล็กกว่าเล็กกว่าของพวก Lazada Shopee นะครับเรามาเปิด ช่องทางที่เราเรียกว่า Fisheries Shop เป็นช็อปสำหรับ ให้คนมาซื้อสินค้า ในการค้าขายเนี่ย ปัญหาของการซื้อขายของออนไลน์อยู่ที่สามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งเนี่ยคือของเนี่ยมาตรงปกไหม โฆษณาไว้อย่างมาอย่างหนึ่งไหมสองโฆษณาคุณภาพไว้เลิศหรูเนี่ยตกลงคุณภาพได้ตาม ได้ตามที่สั่งไหม สามถ้าเกิดมันผิดฝาผิดตัวเนี่ยเคลมคืนได้ไหม ไอ้สามหลักการใหญ่เนี่ยมันเป็นหลักการขายสินค้าออนไลน์ซึ่งตรงไปตรงมานะครับ เพราะแล้วในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ถ้าสินค้าเราดี เราก็ควรจะมีมาตรฐาน ให้เขาได้เป็นการรับรองการันตีสินค้าเขาว่าเฮ้ย ของฉันนี่ สู่มาตรฐานการซื้อขายออนไลน์ได้นะ
ในส่วนของการสนับสนุนสินค้าประมงที่มีคุณภาพดีนะคะ แล้วก็ยังจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ทางกรมประมงตระหนักถึงข้อนี้นะคะ จึงได้ออกใบรับรองมาตรฐานมาเป็น สาม ระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกก็คือตะเพียนทองนะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นตะเพียนเงิน แล้วก็ตะเพียนทองแดงนะคะ ซึ่งความหมายของแต่ละตะเพียนเนี่ย มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ มาตรฐานที่เราให้การรับรองจะมีสินค้าสัตว์น้ำสด และสินค้าสัตว์น้ำแปรรูปสำหรับสินค้าสัตว์น้ำสด เราจะให้มาตรฐานเฉพาะตะเพียนทองเท่านั้น โดยสินค้านั้นจะต้องมาจากการรับรอง จี เอ พี หรือมาจากการประมงที่ถูกกฎหมายเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นสินค้าสัตว์น้ำสดจะมีแค่ตะเพียนทองเท่านั้นที่จะได้ขึ้น แพลตฟอร์มของ Fishery Shop นะคะ ส่วนสินค้าสัตว์น้ำอีกรูปแบบหนึ่งคือสินค้าสัตว์น้ำแปรรูป เราจะประกอบไปด้วยเครื่องหมายตะเพียนทอง ตะเพียนเงิน และตะเพียนทองแดง โดยสินค้าสัตว์น้ำแปรรูปที่จะได้ตะเพียนทอง หนึ่ง วัตถุดิบต้องมาจาก จี เอ พี หรือมาจากการประมงที่ถูกกฎหมาย ข้อ สอง ต้องได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะ ก็คือสถานประกอบการนั้นต้องได้มาตรฐานตัวนี้ อันดับที่ สาม ต้องได้เครื่องหมาย อย. นะคะ และสิ่งสุดท้ายก็คือบรรจุภัณฑ์ต้องสะอาดและถูกสุขอนามัยค่ะ ถ้าหากคุณมีครบตรงนี้ทางกรมประมงก็จะติดตราเครื่องหมายตะเพียนทองให้ท่านค่ะ ส่วนเครื่องหมายตะเพียนเงินนะคะก็จะเป็นวัตถุดิบที่ได้มาจาก จี เอ พี หรือการประมงที่ถูกกฎหมายค่ะนะคะต่อมาจะต้องมีทำสถานประกอบการปฏิบัติตามหลักการของ จี เอ็ม พี คือยังไม่ได้การรับรอง จี เอ็ม พี แต่ว่าปฏิบัติตามหลักการของ จี เอ็ม พี นะคะ และสิ่งสุดท้ายก็คือบรรจุภัณฑ์ต้องสะอาดและถูกสุขอนามัยค่ะ ส่วนตะเพียนทองแดงนะคะสินค้าสัตว์น้ำนั้นอาจจะมาจากระดับ Safety Level แล้วก็มีการปฏิบัติตามหลักการของ จี เอ็ม พี และบรรจุภัณฑ์ต้องสะอาดและถูกสุขอนามัยนะคะ
ว่า ทางการขายสินค้าออนไลน์บนแพลตฟอร์ม Fisheries Shop เนี่ย เราก็จะพบว่า มันเป็นการ มีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเกษตรกรผู้ผลิตนะครับ ผู้บริโภค โดยผ่านมาตรฐานกลางที่กรมประมงกำหนดไว้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความตระหนักว่า แม้แต่การขายสินค้าออนไลน์ จะต้องสร้างความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยของอาหารให้กับผู้บริโภคได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่องทางเหล่านี้คุณที่ค้าขายกับเราจำเป็นจะต้องรักษาคุณภาพให้ได้มาตรฐานถึงจะได้รับการรับรองจากเราไปแล้วยังเชื่อมั่นว่า ช่องทางอย่างนี้เป็นช่องทางที่ง่าย แล้วเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะติดต่อประสานงานเรามาได้โดยตรง แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมกราบเรียนงี้ว่า ไม่ได้มุ่งหวังกรมประมงไม่ได้มุ่งหวังจะสร้างแพลตฟอร์มนี้มาแข่งกับใคร แต่เป็นการบริการ ให้กับคนตัวเล็กๆเกษตรกรระดับรายย่อยทั้งหลายได้พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็มีช่องทางการขายเพิ่มขึ้นนะครับจะได้มีรายได้ มาใช้ในช่วงวิกฤตเช่นนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ในเรื่องของการที่เราจะต้องเข้าสู่การประพฤติตัวในในเรื่องของ New Normal นะครับ ก็จำเป็นอย่างยิ่งครับช่องทางสินค้าออนไลน์เป็นทางเลือก ที่สำคัญอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตในปัจจุบันครับ
สวัสดีค่ะหนู ชื่อเปรมกมลกี่เจริญค่ะเป็นเจ้าของเรือประมงพาณิชย์ชื่อเรือปอโชคชัยอุดมทรัพย์นะคะมาจากจังหวัดสมุทรสาครค่ะโควิดอะพี่ช่วงแรกก็ลำบากพอมากเลยนะโดนช่วงที่สองโดนช่วงที่สามซึ่งตอนช่วงที่สามเนี่ยหนักที่สุดเลยพี่ เพราะว่าสามในสามรอบเนี่ยรอบนี้โดนทั่วประเทศเลยแม่ค้าที่อื่นก็ถูกตลาดถูกปิดถูกอะไรก็ไม่สามารถขายได้ทุกวันนี้ก็ Fisheries Shop นี่แหละช่วยเหลือช่วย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 ได้เยอะเลยอ่ะสร้างทำให้เราเราจะเอาอะไรมาก็จะมีคนสั่งจองแล้วทาง Fisheries Shop ก็ช่วยโปรโมทให้ให้ให้มีคนมาอะค่ะ ขอขอบคุณกรมประมงโดยเฉพาะท่านอธิบดี ค่ะนะคะท่านรองอธิบดีท่านวิชาญ อินศรีสว่างอะค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่กรมทุกๆท่านที่ให้ฟาร์มช่วยเหลือชาวประมงให้ได้มีการมาเข้าร่วม Fishery Shop ซึ่งตรงนี้ทำให้ชาวประมงได้ขายของที่ว่ามันมันมันขายขายไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยคือช่วยช่วยช่วยได้เยอะเลยค่ะ
มีความมั่นใจในเรื่องของมาตรฐานของกรมประมงแล้วก็จากการที่ได้ทดลองซื้อไปก็จะพบว่า อาหารมีคุณภาพจริงๆค่ะสดแล้วก็ถ้าเทียบในเรื่องราคาแล้วกับขนาดของตัว สัตว์น้ำแล้วอะค่ะถือว่ากรมประมงนำสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกกว่าข้างนอกค่ะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆหรือว่าผู้สนใจชอบบริโภคสัตว์น้ำอาหารสินค้าสัตว์น้ำทะเลนะคะอยากจะแนะนำว่า ผลิตภัณฑ์ที่กรมประมงให้การรับรองแล้วก็นำมาออกในการจำหน่ายไม่ว่าจะตาม ข่าวสารใน Fisheries Shop หรือว่า Facebook ต่างๆขอรับรองว่าสินค้ามีคุณภาพจริงๆค่ะแล้วก็ราคาไม่แพงเกินไปค่ะอยากให้ทุกคนมาทดลอง เออซื้อดูนะคะแล้วจะติดใจค่ะ
ค้าที่กรมประมงนำมาค่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะหรือทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือจะได้รับการรับรองมาตรฐานแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับโควิดเป็นหลัก ถึงได้อนุญาตให้มาจำหน่ายในรั้วกรมประมงเนี่ยค่ะก็เลยมีความมั่นใจมากกว่าที่เราจะไปซื้อตรงที่อื่นนะคะแล้วก็บรรจุภัณฑ์แล้วก็หีบห่อเนี่ย มันสร้างความมั่นใจในระดับหนึ่งให้กับผู้ซื้ออะค่ะที่ไม่ได้สัมผัสสัตว์น้ำโดยตรงอะค่ะจริงๆที่เคยซื้อไปแล้วไปเปรียบเทียบกับของที่ที่ซื้อจากที่อื่นอะนะคะรู้สึกว่าเออเนื้อคุณภาพสัตว์น้ำเนี่ยเขาสดแล้วก็เก็บได้นานมากกว่าค่ะ
เนื่องจากผมเป็นคนกินชอบกินอาหารทานอาหารซีฟู้ดเนื่องจากมันมีมีคุณภาพมีสุขสุข มีโภชนาการที่ดีทำให้ไม่มีไขมัน หรือว่าทำให้สุขภาพแข็งแรง ผมก็เลยมาซื้อแทบทุกครั้งก็เลยคิดว่าสิ่งที่เขามาขายเนี่ยมันมีความมั่นใจในการในความปลอดภัยนะฮะแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ
ใช้เป็นประจำเลยนะคะ เนื่องจากว่า ของ Fishery Shop กรมประมงเนี่ย ทางร้านค้าที่เข้ามาขายได้รับมาตรฐานจากกรมประมงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องเอ่อเรียกว่า ขออนุญาตเข้ามาขาย ดังนั้นเนี่ยเรามั่นใจในเรื่องของคุณภาพสินค้าได้เลย และการใช้งานแพลตฟอร์มเนี่ยก็ง่ายมากนะคะ เพียงแค่เรากรอกชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เข้าไปเพื่อที่จะสมัคร แล้วก็ใช้ในการสั่งซื้อได้เลย เวลาที่เราซื้อเนี่ยเขาจะมีจำนวนที่เหลืออยู่ในสต็อก แล้วก็จำนวนที่ขายไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยเรามั่นใจได้ว่าเราได้รับของแน่นอนค่ะ พอเวลาเรามาถึงเราก็สามารถแจ้งชื่อเรา แล้วก็รับของจ่ายเงินเรียบร้อย ไม่ต้องเอ่อมานั่งรอดูว่าจะมีของไหมค่ะ
ดีค่ะ
สะดวกสบาย
มั่นใจในคุณภาพ
ห่างไกลโควิด